เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เอา
อันนี้เอาอยู่แล้ว
แจ็คพอตเลยเธออันเนี้ยโอลิมปิก ฝรั่งเปิดบ้านล่าของเก่าวินเทจในอเมริกา ดูดิว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่และได้ของชิ้นไหนบ้าง โอเคหกสิบเหรียญทั้งเซ็ตสิบสองเก้า
อ๋อไม่แต่ถ้าแก้วนี่ห้าสิบ
เอาแก้วห้าสิบ
ก็ขายไม่แพงนะ ถ้าแจ็คเก็ตคอสิบบาท
โอเคชัวร์ แต่แค่สิบเหรียญ
ทีเชิ้ตสามบาท
ที่จะสาม
ถ้าเชิ้ตห้า อันเนี้ย
เออห้าไปได้ ไปได้ แต่มัน
แต่ไม่รู้วินเทจหรือเปล่า
ไม่ไม่ต้องวินเทจใหม่ของใหม่แล้วละไปเลย เฮ้ยเหี้ย โปโล by Ralph Lauren ว่ะ อันนี้อาจจะได้นะเนี่ยทำเล่นอายุสี่สิบแถวๆนี้เออ
มันคือเสื้ออะไร
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เอา
อันนี้เอาอยู่แล้ว
แจ็คพอตเลยเธออันเนี้ยโอลิมปิก ขอดูอันนี้ก่อน เชี่ยเธอแม่งตาดีจัด
ก็สวย
นักล่าจัดหนึ่งเก้าแปดศูนย์เอามาก่อน
แต่มันคือเสื้อ
รางวัลของนักล่า รางวัลของนกที่ตื่นเช้า
มีเหมือนกันสองตัว
เอามาเลย <laughs> สองตัว
ไม่แต่มันโอเค
ผ้าห้าสิบห้าสิบโอเค
แต่มันคือเสื้องานอะไรก็ไม่รู้อะ
ตั้งแต่ แต่แปดศูนย์ขายแค่ตัวละสามเหรียญ อันเนี้ยหลุดเลยอ่ะ อันเนี้ยเธอได้
ห้าห้าทีเชิ้ต
ห้าเหรียญหลุดจัดอ่ะ อันเนี้ย นี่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 เอามาให้หมดเลย
โน้ต
ดิสนีย์
เราเช็คราคา
เนี่ยป้ายดิสนีย์แปดศูนย์นี่มีเสื้อแปดศูนย์เยอะว่ะ อันนี้แม่ง double อาร์ แอล ป่ะเนี่ย Ralph Lauren อุ้ย something ว่ะ eBay ขายอยู่ห้าสิบแปดเหรียญ สีม่วง Was it the first person that they came in?
First person, I don't know. I got here at six thirty and there there was already ten people here.
ว้าว เขามาคนแรกตั้งแต่หกโมงครึ่ง แต่เขาบอกว่าตอนที่เขามาเขาเจอคนมาต่อคิวอ่ะสิบคนแล้ว
เออ
หกโมงครึ่งนะเธอ เช้าจัดนกที่ตื่นเช้า โปโลขายประมาณได้ยี่สิบยี่สิบสามสิบเหรียญ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่อันเนี้ยก็ประมาณเธอดูดิ เออ พอมันมีตางนี้ เออ ปากตรงนี้ออกฟอร์ด มีความเป็นออกฟอร์ด อันนี้จะแบบประมาณขึ้นมาหน่อยสี่สิบลายเป็น plain เหมือนกันยี่สิบสามสิบเหรียญ ดิสนีย์สี่สิบห้าสิบ Screen Star ครับ อันนี้ยังไม่รู้ว่าอะไรปีแปดหกน่าจะมีความหมายแหละไอ้สามหนึ่งศูนย์หกสี่เนี่ย ตัวนี้หลุดเลย ผ้าห้าสิบห้าสิบ Made in ยู เอส เอ แปดศูนย์โอลิมปิก ตัวนี้ก็ต้องมีร้อยกว่าเหรียญ ถ้าใครสนใจสั่งสินค้าในอเมริกาส่งกลับไทยภายใน ห้าถึงเจ็ด วันครับ ติดต่อได้ที่เพจช็อปได้มาไม่ว่าจะเป็นเว็บ Amazon eBay หรือเป็นเว็บ Nike หรือแบรนด์กระเป๋าต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ นี่ พวกเสื้อวินเทจก็สั่งกลับได้ครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจทั้งหมดที่เราจะส่งถึงเมืองไทยภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน